มาดูใบงานในหน่วยเปล่งประกายหนูน้อยน่ารักกันค่ะ ในวันที่ 23 ถึง 27 สิงหาคมกันนะคะ มาดูใบงานของพี่ๆที่มีอายุ 3 ปีกันก่อนเลยค่ะ วันที่ 23 สิงหาคม ให้นักเรียนระบายสีภาพ เด็กกล่าวสวัสดี ขอโทษ แล้วก็ขอบคุณ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆ ใบงานของวันที่ 24 สิงหาคมค่ะ ให้นักเรียนเขียนพยัญชนะดอเด็กตามเส้นประเลยนะคะ อย่าลืมม้วนหัวก่อนนะคะเด็กๆ ต่อไปใบงานวันที่ 25 สิงหาคมค่ะ ให้นักเรียนกากบาททับภาพ สิ่งที่ควรทำเมื่อผู้ใหญ่ให้ของนะคะ มาดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ ผู้ใหญ่ให้ตุ๊กตา เด็กผู้หญิงก็ยกมือไหว้แล้วก็กล่าวขอบคุณ ต่อไปผู้ใหญ่ให้ขนม เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ยกมือไหว้แล้วก็กล่าวขอบคุณอีกค่ะ ภาพที่ 3 นะคะ ผู้ใหญ่ให้แอปเปิลค่ะ เด็กคนนี้ก็หยิบเลยค่ะ ไม่ได้ยกมือไหว้ไม่ได้กล่าวขอบคุณด้วยนะคะ ดีไหมคะ ภาพสุดท้ายนะคะ ผู้ใหญ่ให้ของ เด็กคนนี้ทำไมคะ ส่ายหน้าไม่อยากได้เลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ ภาพไหนที่ควรกระทำก็ให้กากบาททับเลยค่ะ ต่อไปใบงานของวันที่ 26 สิงหาคมนะคะ ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม ภาพเด็กที่มีมารยาทดีค่ะ มาดูภาพแรกกันเลยค่ะ มีเด็กนักเรียน2คนนะคะ เดินผ่านผู้ใหญ่ก็ก้มตัวลงค่ะ เป็นมารยาทที่ดีใช่ไหมคะ ก็กาถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ต่อไปภาพต่อไปนะคะ เด็กนักเรียน2คนเห็นผู้ใหญ่ก็ทำไมคะ ยกมือไหว้สวัสดี เป็นมารยาทที่ดีอีกใช่ไหมคะ ก็กาถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ต่อไปภาพที่3 เด็กผู้ชายผลักผู้หญิงล้มนะคะ และไม่กล่าวขอโทษด้วยดีไหมคะ ไม่ดีเลยค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ ผู้ใหญ่ให้ตุ๊กตาเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงก็ยกมือไหว้กล่าวขอบคุณดีไหมคะ เป็นมารยาทที่ดีใช่ไหมคะ ก็กาเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะเด็กๆ ต่อไปใบงานของวันที่ 27 สิงหาคมนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามเส้นประภาษาอังกฤษตัวดีค่ะ ตัวดีพิมพ์ใหญ่เลยนะคะ เขียนง่ายมากเลยค่ะเด็กๆ ลองทำดูนะคะ ลากตามเส้นประ ลากให้ตรงๆนะคะ เด็กๆ ไม่ต้องรีบค่ะ
มาพบกับครูแพรนะคะ มาดูใบงานของห้องน้องอายุต่ำกว่า 3 ปีกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 สิงหาคมค่ะ มาดูใบงานแรกกันเลยค่ะ วันที่ 23 สิงหาคม ให้นักเรียนระบายสีภาพ เด็กสวัสดี ขอบใจ ขอโทษ ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ระบายให้สวยงามกันด้วยนะคะ มาดูใบงานของวันที่ 24 สิงหาคมกันค่ะ ให้นักเรียนลากเส้นต่อจุดและระบายสีให้สวยกันด้วยนะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปเป็ดใช่ไหมคะ อย่าลืมระบายสีต่อจุดให้สวยงามกันด้วยนะคะ มาดูใบงานของวันที่ 25 สิงหาคมกันค่ะ ให้นักเรียนกากบาททับภาพสิ่งที่ ควรทำเมื่อเด็กๆ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของนะคะ ภาพแรก ผู้ใหญ่ให้ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงใช่ไหม เด็กผู้หญิงก็ยกมือไหว้ขอบคุณค่ะ ภาพที่สองผู้ใหญ่ให้ของ แล้วก็ไม่ยกมือไหว้ใช่ไหมคะ ควรทำไหมคะ ภาพไหนควรทำควรกากบาทเลยค่ะ มาดูใบงานของวันที่ 26 สิงหาคม ให้นักเรียนจับคู่ภาพ พยัญชนะให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามกันเลยค่ะ มาดูภาพแรกค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพงูใช่ไหมคะ ภาพที่สองรูปอะไรเอ่ย รูปไข่ใช่ไหมคะ งูจับคู่ไปหาพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย งองูใช่ไหมคะ ภาพต่อไปไข่จับคู่ไปหาพยัญชนะตัวไหนเอ่ย ขอไข่ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ มาดูใบงานชิ้นสุดท้ายกันค่ะ วันที่ 27 สิงหาคม ให้นักเรียนเขียน ลากเส้นภาษาอังกฤษ พยัญชนะตัวพิมพ์ใหญ่ตัว A นะคะ เขียนลากเส้นช้าๆไม่ต้องรีบนะคะ